สวัสดีครับทุกคนครับ โอ้โหนะครับ ทุกคนนี่ครับ แยกโชคชัย4เต็มระบบเต็มระบบครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วรับชม ด้วยความสุภาพครับทุกคนนี่ นะครับ ถนนลาดพร้าวครับ ลาดพร้าวด้านขาออกนะครับ นี่ครับอีกจุดหนึ่งนะครับ ทุกคนต้อง สวมหมวกกันน็อก ต่อทะเบียนต่อภาษีนะครับตำรวจขยันเสียเหลือเกินนะครับสน.โชคชัยครับเต็มระบบ จุดนี้ก็เป็นจุดที่เหมือนจะจุดยุทธศาสตร์ไหมนะครับ การจราจรนะครับถนนลาดพร้าวเนี่ยโอ้โหนะครับท่านผู้ชม ติดกันอยู่แล้ว ติดไม่พอครับก็ต้องมาเจอจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรอีกนะครับทุกคนก็ต้อง ระมัดระวังครับ อย่าไปชนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับการจราจรก็สุดย่ำแย่อยู่แล้วนะครับถนนเส้นนี้ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนี่โอ้จะขยันไปไหนนะครับท่านผู้ชมดี ดูดิ <laughs> เต็มทุกช่องทางครับทั้งการจราจรติดขัด ทั้งตำรวจเรียกรถเข้าไปตรวจนะครับนะ ตำรวจหลายพื้นที่นะครับช่วงนี้ขยันเสียเหลือเกินนะครับผมอยากให้เศรษฐกิจดีเหมือน เจ้าหน้าที่ตั้งด่านแบบนี้นะครับก็ภาวนาครับขอให้เศรษฐกิจดีๆแต่ที่เราเห็นนะครับท่านผู้ชม ดีกว่าเศรษฐกิจหรือไม่ <laughs> จริงๆผมไม่อยากจะพูดอย่างนั้นเลยนะ คือจุดตรวจนี่แบบโอ้โหนะครับเบ่งบานมากครับ บานเหมือนแบบดอกเห็ดบ้านผมนะครับช่วงนี้ หน้าเห็ดกำลังออกนะครับช่วงหน้าฝนเนาะ โอ้ยนะ อะไรจะดีขนาดนี้นะครับอาชีพตำรวจเราเนี่ย นะครับก็ อย่าไปว่านะครับเจ้าที่ตำรวจเขาก็ทำตามหน้าที่ครับทุกคน ดูครับเกาะกลุ่มกันตั้งด่าน จุดตรวจกวดขันวินัยจราจรนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่4สิงหามาเนี่ยโอ้ยเดินทางไปไหนมาไหนนะครับอยู่ในเขตนครบาลเนี่ยยิ่ง โอ้ไม่ว่าจะเป็นด่านควันดำ จุดกวดขันนะครับต่างๆมันไม่ค่อยสะดวกครับขับรถขับ ไม่อยากจะใช้คำว่าลาเนาะขับรถแล้วกัน เดินทางไปไหนมันไม่ค่อยสะดวกครับเจอแต่จุดตรวจแบบนี้ ค่าปรับมันแพงนะครับทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันครับสวมหมวกกันน็อก ไม่แหกกฎนะครับตำรวจขยันเหลือเกินถ้าพวกเราเนี่ยไม่ทำผิดนะครับ ตำรวจก็ไม่เยอะขนาดนี้หรอกแปลว่าพวกเราน่าจะ เรื่องวินัยจราจรน่าจะ ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะตำรวจจนต้องขยันนะ ฝากไปแล้วกันนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมเนาะ นี่ครับ เห็นคลิปมีประโยชน์ก็บอกต่อกันแล้วกันนะครับอีกจุดหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับแยก โชคชัย4นะครับจุดนี้สน.โชคชัยจัดหนักจัดเต็มขอบอกนะครับทุกคน นะครับก็ประมาณนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ